สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วนะครับ6:15ได้แล้วนะครับ ตอนนี้พระก็กำลังเดินมาบิณฑบาตแต่เช้าเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พระก็เดินมาบิณฑบาตแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้พระมากันสองรูปนะครับ
พระมาแล้วนะคะ พระมาแล้ว พระมาพอดีเลย
นี่นะครับ
มาพอดีเลยนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง วิ่งไปใส่บุญน้องเอ็ม ทันพระ เดี๋ยวพระก็เดินกลับย้อนมา ทันอยู่ พระจะเดินไปที่หน้าบ้านป้าแตนนู่น ทันอยู่ สวัสดีค่ะ FC นะคะ สวัสดีค่ะ ใส่บาตรด้วยกันคุณตา
นี่นะครับ
เรามาใส่บาตรด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุบุญด้วยนะคะ FC นะ ทันค่ะ วันนี้ทัน เดี๋ยวยกมา ฮะ เอาเสือใส่ขากลับ จะไม่ใส่ขาไปเหรอ อ๋อ มาพี่เฟื่องมา
นี่นะครับ ก็มียูทูบเบอร์มารอใส่บาตรกันนะครับ นี่นะครับ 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 มียูทูบเบอร์มารอใส่บาตรกันนะครับ
ต้มหน่อไม้เจนะ ใส่เห็ดหอม
นะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวไปกดนะ สาธุนะ สาธุ สาธุ สาธุด้วยค่ะ สาธุด้วยนะคะ สาธุนะคะ สาธุนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เราไปดู ป้านะคะ ป้าก็ใส่บาตรนะคะ
นี่นะครับ เดี๋ยวก็ป้าแตนก็ใส่บาตรด้วยนะครับ วันนี้
ดูที่คุณตาดูชุดคุณตาก่อน
นี่นะครับ
โอ้คุณตาใส่ชุด หล่อมากเลยค่ะวันนี้นะคะ คุณป้าแตนก็ใส่หล่อนะคะนี่ค่ะ
ครับผมนี่นะครับ ยูทูบเบอร์ก็มาใส่บาตรกันนะครับ
จึ๊กจึ๊กจึ๊กไปจึ๊กจึ๊กยึงนะ นี่ค่ะป้าแตนก็ใส่หล่อนะคะ
นะครับนี่ป้าแตนก็ใส่บาตรด้วยนะครับ วันนี้ นะครับป้าแตนก็ใส่บาตรนะครับ นี่นะครับ และยูทูบเบอร์อีกหลายท่านเลยนะครับ นี่ป้า นี่ก็ป้าคำใสนะครับ ก็ใส่บาตรเหมือนกันนะครับ นี่นะครับพี่เสือพาไปก็ใส่ด้วยนะครับ นี่นะครับ ครับผมนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศดีๆนะครับ ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ